การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของประเทศไทยแบ่งออกได้เป็น 3 ส่วน ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 หนึ่งคือหลักการรวมอำนาจ เป็นการรวมอำนาจการปกครอง อำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจ วินิจฉัย สั่งการต่างๆ ไว้ที่ราชการส่วนกลาง จุดเด่นคือทำให้บริหารจัดการภาครัฐ โดยมีความมั่นคง แล้วก็เกิดความประหยัด สามารถที่จะควบคุมการใช้ทรัพยากรต่างๆ ได้ ก่อให้เกิดเอกภาพในการบริหารจัดการ จุดด้อยคืออาจจะไม่เข้าใจความต้องการที่แท้จริงของคนในพื้นที่ ว่าในแต่ละพื้นที่นั้นมีความต้องการในเรื่องการบริการสาธารณะอย่างไร เพราะในแต่ละพื้นที่นั้นก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกันออกไป 2. หลักการแบ่งอำนาจ เป็นเรื่องของการที่รัฐบาลส่วนกลางนั้นได้แบ่งหรือมอบอำนาจบางส่วนให้กับราชการส่วนอื่น โดยเฉพาะหน่วยงานในส่วนภูมิภาคให้ไปดำเนินการแทน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวินิจฉัย การอนุมัติ การอนุญาตต่างๆ จุดเด่นของการแบ่งอำนาจก็คือ จะก่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ มีการถ่ายทอดนโยบายจากส่วนกลางไปสู่ส่วนภูมิภาค ก่อให้เกิดการเชื่อมโยงกัน มีการบูรณาการกันอย่างดีมากขึ้น จุดด้อยคือไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในส่วนที่ส่วนภูมิภาคต้องให้บริการหรือการแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที ซึ่งการที่รัฐบาลส่วนกลางนั้นได้แบ่งหรือมอบอำนาจบางส่วนให้กับส่วนภูมิภาคนั้น ก็ยังไม่อาจจะตอบสนองต่อความต้องการตามความจำเป็นแก่แต่ละท้องถิ่นได้อย่างทั่วถึงและถูกต้อง เพราะแต่ละท้องถิ่นนั้นก็จะมีปัญหาที่ต้องการให้การบริการต่างๆ นั้นแตกต่างกันออกไป 3. หลักการกระจายอำนาจ คือหลักการที่ส่งเสริมให้ท้องถิ่นนั้นได้ปกครองตนเอง โดยที่มีรัฐบาลกลางนั้นได้มอบอำนาจในการจัดทำโครงการ จัดทำบริการสาธารณะต่างๆ ให้ท้องถิ่นนั้นไปดำเนินการ ก็จะมีทั้งการกระจายอำนาจในเรื่องของการจัดทำบริการสาธารณะ หรือบางครั้งก็จะมีการกระจายอำนาจในการออกกฎเกณฑ์ ระเบียบ กติกาต่างๆ เช่น พวกเทศบัญญัติอะไรอย่างเงี้ยครับ จุดเด่นก็คือทำให้ประชาชนในท้องถิ่นนั้นสามารถจัดกิจกรรมสนองความต้องการของท้องถิ่นได้ตามที่ปรารถนาได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นการที่ประชาชนนั้นจะได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการได้อย่างแท้จริง จุดด้อยคืออาจจะทำให้การบริหารจัดการ การบริหารกิจการต่างๆ อันเป็นหน้าที่ของรัฐนั้นขาดเอกภาพ เพราะท้องถิ่นต่างๆ อาจสร้างกฎระเบียบการปกครองของตนเอง แตกต่างกันออกไปในแต่ละท้อง
ข้าราชการยุคใหม่จะต้องตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ โดยข้าราชการก็จะมีขีดความสามารถหลากหลายประการด้วยกัน เช่น 1. เน้นที่หลักผลลัพธ์ 2. หลักของความพร้อมความรับผิดชอบ 3. หลักของการเปิดเผยหลักโปร่งใส 4. หลักที่ต้องทำงานประสานสอดคล้องกัน 5. หลักของการทำงานบุคลากรภาครัฐ กระบวนการการบริหารราชการไทย ภาครัฐก็ได้นำแนวคิดวิธีการจัดกระบวนการบริหารราชการแบบเอกชน หรือว่าในองค์กรที่เป็นสากลเข้ามาใช้ โดยใช้หลัก PCDA หรือ Plan Do Check Act เพราะมีการวางแผน มีการนำไปสู่การปฏิบัติการติดตามตรวจสอบ มีการรายงานเป็นวงจรต่างๆ การบริหารราชการเชิงยุทธศาสตร์ การบริหารราชการในปัจจุบันมียุทธศาสตร์ชาติเป็นธงปักนำไว้ระยะเวลา 20 ปี จึงกระบวนการของการบริหารราชการมีความสัมพันธ์ของแผนระยะยาว มีแผนระยะปานกลางและแผนปฏิบัติระยะสั้น ซึ่งเป้าหมายของแต่ละแผนต้องมีความสอดคล้องกัน ในแผนแต่ละระดับจะมีการกำหนดตัวชี้วัดต่างๆ ที่สอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาว ตามนโยบายตามยุทธศาสตร์ต่างๆ
ภารกิจและบทบาทหน้าที่ของภาครัฐ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ คือ 1. ภารกิจหลัก กำหนดไว้ว่าส่วนราชการนั้นต้องทำเพราะเป็นงานที่ทำเพื่อความคงอยู่ของหน่วยงาน 2. ภารกิจรอง เป็นภารกิจที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการบรรลุเป้าหมายหรือผลสัมฤทธิ์ของหน่วยงานราชการ แต่เป็นงานที่มีความสำคัญในฐานะที่ต้องนำข้อมูลไปใช้ในการสนับสนุน 3. ภารกิจสนับสนุน แบ่งออกเป็น 2 ส่วนคือ ภารกิจสนับสนุนทางเทคนิค ก็คือภารกิจรอง แล้วก็ภารกิจสนับสนุนในเชิงบริหารจัดการ เช่น งานด้านอำนวยการ งานธุรการ งานด้านการบริการต่างๆ สถานภาพและประเภทของบุคลากรภาครัฐ ข้าราชการในประเทศไทยมีหลายประเภท เช่น ข้าราชการทหาร ข้าราชการตำรวจ ข้าราชการฝ่ายอัยการ ข้าราชการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เป็นต้น พนักงานอื่นของรัฐ เช่น พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานราชการ พนักงานมหาวิทยาลัย พนักงานกระทรวงสาธารณสุข เป็นต้น ทิศทางการปฏิรูปราชการไทย ทิศทางของการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งเป็นตัวบอกทิศทางของการบริหารราชการไทยได้อย่างชัดเจน มีอยู่ 5 เรื่องที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้พูดถึงทิศทางการพัฒนาระบบราชการไทยไว้ วิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายไทยแลนด์ 4.0 สู่ราชการ 4.0 ได้กำหนดเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนแล้วว่า ประเทศไทยต้องมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ภายใน 20 ปีนี้ โดยแนวทางในการปฏิบัติงานตามแบบประเทศไทย 4.0 หัวใจสำคัญของมันก็คือ การสร้างความได้เปรียบเชิงการแข่งขันอย่างยั่งยืน ด้วยนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ มุ่งสู่ความเป็นเลิศแบบราชการยุคใหม่ และมีปัจจัยแห่งความสำเร็จ 3 ประการด้วยกันคือ 1. วิธีการทำงานต้องเน้นการประสานสัมพันธ์ สร้างความสัมพันธ์เป็นเครือข่าย 2. ระบบราชการจะต้องอยู่นิ่งไม่ได้ ต้องสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ตลอดจนต้องมีการวิจัยและการพัฒนาเรื่องของนวัตกรรม 3. สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในปัจจุบันที่จะพัฒนาไปสู่เรื่องของรัฐบาลดิจิทัล
เรื่องของการแปลเป็นดิจิทัล จะต้องเป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องเปลี่ยนระบบราชการแบบใหม่ วิธีการทำงานในระบบราชการแบบใหม่ มี 4 ลักษณะ 1. เน้นการบูรณาการการแก้ปัญหาในเชิงพื้นที่ 2. เน้นการทำงานเชิงรุก จะตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้ จะต้องรู้ทันความเสี่ยง และหาทางในการประเมินและป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการดำเนินการของส่วนราชการ 3. มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ในระยะยาวที่มีความยั่งยืน ในขณะเดียวกันก็ไม่ทิ้งว่าทำอย่างไรถึงจะปรับปรุงกระบวนการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. เน้นให้ภาคส่วนต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงาน ตั้งแต่กระบวนการตัดสินใจ กำหนดนโยบาย การดำเนินการ การปฏิบัติ การติดตามประเมินผล สถานการณ์ปัญหาการบริหารราชการแผ่นดิน ยกตัวอย่าง เช่น 1. ระบบราชการยังมีขนาดและบทบาทที่ไม่เหมาะสม บางภารกิจเป็นภารกิจที่อาจจะล้าสมัยแล้ว 2. การมีการทุจริต คอร์รัปชันจากการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐมุ่งแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าเพื่อประโยชน์ส่วนรวม 3. โครงสร้างขนาดใหญ่และสลับซับซ้อนเกินความจำเป็น 4. บทบาท ภารกิจ และอำนาจหน้าที่ของกระทรวงทบวงกรมที่เหลื่อมล้ำทับซ้อน เป็นผลเนื่องมาจากโครงสร้างที่ไม่ ปัญหาสำคัญของราชการไทย 1. การบริหารราชการยังไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ขาดเอกภาพในการบริหารจัดการ โดยเฉพาะเอกภาพในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ร่วมคิด ร่วมแก้ปัญหาราชการไทย 1 กำหนดขอบเขตอำนาจหน้าที่ของราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่นให้ชัดเจน 2. ทบทวนและการจำแนกบทบาทภารกิจของภาครัฐในระยะเริ่มต้น ทั้งภารกิจหลัก ภารกิจรอง ภารกิจสนับสนุน เพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องทำเลยคือต้องมีการทบทวนและจำแนกบทบาทภารกิจของภาครัฐให้มีความชัดเจน